สวัสดีครับ ผมนายนะครับจากช่องบุญยิ่งสาแก้ว เราก็อยู่กับ Mitsubishi Motors นะครับ บริษัทมิตซูรีพับลิกนะครับ สาขาปทุมธานีนะครับ รุ่นที่เราจะพามาชมในวันนี้เป็นรุ่น Mitsubishi รุ่น S Limited นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามาใหม่ สมาชิกใหม่ของไททันนะครับเขามีรุ่นตกแต่งพิเศษแล้วเขามีแอดลีดอยู่แล้วนะครับในตัวยกสูง ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็เรลลี่อาร์นะครับ สติกเกอร์ตกแต่งพิเศษนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้เขามี สอง ตัวเลือกนะครับ ก็คือเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ และมีแค่ขับเคลื่อนสองล้อให้เลือกเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้ราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับตัวถังสีดำมีเลือกสองสีนะครับ สีขาวและสีดำ สีดำฟรีค่าสีนะครับ สีดำน่ะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวเพิ่มเป็น หมื่น เป็น แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ก็ราคาถ้าเป็นตัวถังสีดำ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ เรามาเริ่มที่กระจังหน้ากันนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ Dynamic Shield นะครับโครเมียมนะครับ มีหลาดแอททาร์มีหมดนะครับ Dynamic Shield ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิ้นนะครับ ลิ้นเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็สติกเกอร์นะครับ มีสี่ชิ้นนะครับ สีแดงสองชิ้นนะครับ อ่า ซ้ายกับขวา ตรงกลางก็จะเป็นสีเทานะครับ สี่ชิ้นนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า นี่ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ตัวนี้ก็ไฟโปรเจคเตอร์พร้อม daytime running light นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แต่ยังไม่ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ล้อนะครับ ล้อเดิมทีรุ่นนี้เอา จี แอล เอส มาทำนะครับ รุ่น จี แอล เอส มาทำล้อ จี แอล เอส เดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้หน้าดิสหลังดำนะครับท่านผู้ชม อ่า ล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำเงานะครับ อ่า สวยทีเดียวเลยนะครับ ก็เป็นแม็กเดิมเอาเอามารวมสีนะครับ อ่า เป็นสีดำเงานะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ช่วงหน้าด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนแผ่นนะครับ กระจกนะครับ กระจกเป็นสีดำเงานะครับ สวยงามครับ ตัวนี้ก็ ไฟเลสที่กระจกมองข้างนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับท่านผู้ชมนะ เสาอากาศครับ เสาอากาศเป็นแบบสั้นนะครับท่านผู้ชม อ่า ตามมาเลยครับ นี่ ตัวนี้สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็จะเป็นคาดมานะครับ มีคำว่าศูนย์หนึ่งนะครับ แปะด้วยคำว่า Mitsubishi อ่า สติกเกอร์ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ นู่นไปถึงท้ายนู่นเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ มือจับเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า สีดำนะครับ อ่า บันไดสีดำแล้วก็ตกแต่งข้างล่างก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นี่ ล้อด้านหลังนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันจุได้เจ็ดสิบห้าลิตรนะครับท่านผู้ชมนะ จุน้ำมันได้เจ็ดสิบห้าลิตร มาดูกันที่ฝั่งท้ายกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ฝั่งท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ สัญลักษณ์ไททันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่เหยียบท้ายเป็นสีดำเงานะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ตัวนี้ลิ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ท้ายก็จะเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้มีกล้องตัวเดียวนะครับสำหรับรุ่น จี แอล เอส จะมีแค่กล้องตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็น จี ที Premium นะครับ หรือ จี ที จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับ มาพร้อมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ MITSUBISHI เนี่ยให้หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วทุกรุ่นนะครับอ่าทุกรุ่นเลยนะครับไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วก็ไม่มีเล็กกว่านี้นะครับให้เจ็ดนิ้วทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ก็สัญลักษณ์ S Limited นะครับตัว S ก็นี่ครับมีสีแดงเติมแต่งเข้ามาด้วยนะครับ ไฟก็จะเป็นตัวนี้ไฟหรี่ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอ่านี่ทรงทรงตั้งอย่างนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นกลมๆแล้วก็ยาวลงมานะครับ ก็ ไฟยังไม่ Full แอล อี ดี นะครับจะเป็นหลอดไส้ผสมอยู่นะครับสัญลักษณ์ไมเวคคีนดีเซลนะครับตัวนี้หก speed นะครับเกียร์ออโต้หก speed หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนตัวเตี้ยก็สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตัวเตี้ยเขา อ่านี่ตามมาเลยครับมาเริ่มมาที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ตัวนี้ก็ soft touch นะครับท่านผู้ชมนะอ่า soft touch อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็สีดำ Piano Black นะครับตัวนี้สีเงินนะครับสีเงิน silver นะครับตัวนี้ก็ นอกจากจะ soft touch ตรงนี้นะครับเขาก็จะตัดด้ายแดงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะสองเส้นตรงนี้นะครับอันนี้ล็อกเด็กนะครับอ่าล็อกเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดจากด้านในได้นะอ่าปิดจากด้านในได้นะครับ ตัวนี้มือจับนะครับมือจับก็จะอยู่ตรงเสาบีตรงนี้นะครับอ่าโหนขึ้นได้นะครับมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับมีสี่จุดนะครับฝั่งละสองนะครับส่วนที่พักแขนนะครับอ่าที่พักแขนก็นี่ตกแต่งด้วยสีแดงด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับตะเข็บแดงดึงลงมาแต่มันไม่มีกระดูกรอนนะครับมันจะ ตึ๊บลงมาเลยนะครับอ่าตัวนี้มี ISOFIX มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับอ่า ISOFIX มาให้ตัวนี้ก็จะปรับสูงต่ำได้นะครับนี่กดจาก นี่ครับมันยกขึ้นยกลงได้นะครับปรับระดับได้ตัวนี้ อ่าตัวนี้ยังไม่มีแอร์หลังไหมนะครับมีช่อง ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องตัวนี้นะครับ กระเป๋าที่ใส่ของนะครับอ่ากระเป๋าจิงโจ้นะครับมีฝั่งนู้นและฝั่งนี้มีให้ด้วยนะครับมีสองฝั่งเลยอ่าตัวนี้ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวจะให้แม่บ้านขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับว่ากว้างขนาดไหนนะครับ สำหรับ MITSUBISHI TRITON รุ่นนี้นะครับ ออกมาเพื่อกระตุ้นตลาดให้สดใหม่ตลอดเวลานะครับสำหรับกระบะเจ็ดรุ่นในประเทศไทยเขากระตุ้นยอดขายกันอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นดีแม็กนะครับเพิ่มกระจังหน้าใหม่จากเขี้ยวยาวเป็นเขี้ยวสั้นนะครับพร้อมบอกคูแม็กมาให้นะครับนี่คือการกระตุ้นตลาดของ ดีแม็ก นะครับส่วนโตโยต้าก็กระจังหน้าแบบ Rocco นะครับมินิ Rocco ด้านหน้าเป็น Rocco ด้านท้ายก็เป็น Rocco แต่ล้อแม็กยังลายเดิมนะครับเพิ่มกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือการกระตุ้นตลาดของโตโยต้านะครับและตัวต่อไปคือ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi ก็ตกแต่งรอบคันนะครับสติกเกอร์รอบคันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับส่วน Ford Ranger ก็ปรับเปลี่ยนเกือบทั้งคันเลยนะครับแต่ยังใช้แพลตฟอร์มเดิมคือ ที หก นะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ ก็ Ford Ranger ก็เขาจะเด่นในเรื่องแรงม้านะครับ ส่วนนิสสันนาวาร่าก็มีณเดชน์คูกิมิยะนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่นะครับกระจังหน้าก็เป็นดำดูนะครับไฟแบบเป็น quad แอล อี ดี มาให้นะครับสำหรับนิสสันนาวาร่านะครับ ก็ ตัวตกแต่งพิเศษของเขานะครับในตัว โบ โฟ เอ็กซ์ เดิมทีมันจะไม่มีเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะครับเขาก็ใส่เบาะปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับสำหรับนิสสันเป็นการกระตุ้นตลาดนะครับ สำหรับมาสด้าก็กระตุ้นตลาดโดยการลดราคาลงมาเป็นแสนเลยนะครับการกระตุ้นตลาดของ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ส่วน เอ็ม จี Extender เงียบกริบเลยครับยังไม่เห็นอะไรแปลกใหม่นะครับยกเว้นกระจังหน้าใหม่นะครับสำหรับ เอ็ม จี Extender เป็นไงบ้างครับขึ้นไปนั่งแล้วสบายไหมครับ
สบายนั่งแล้วโอ่อ่ากว้าง อ่า headroom ก็สองกำปั้นกว่าๆค่ะ ช่วงหัวนี่ก็สบายกว้างไม่ติด แล้วก็ legroom นะคะ กว้างกว้าง มากๆเลยค่ะ นั่งแล้วสบายค่ะ
ครับสำหรับ Mitsubishi ผมจะเสริมให้อีกนิดหนึ่งนะครับเขาก็อยู่กลางๆนะครับในเรื่องแรงม้านะครับที่เร็วที่สุดเป็น Ford Ranger รุ่น Raptor นะครับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดแรงม้าห้าร้อยแปดสิบสามนิวตันเมตรนะครับรองลงมาก็จะเป็นรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับส่วนที่เขาแพ้ก็คือแพ้ อีซูนะครับแล้วก็แพ้อ่านิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าเครื่องยนต์ สองจุดสาม twin turbo นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ ส่วน อีซูก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเหมือนกันแต่จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นเขานี่แหละครับที่แรงม้ารองลงมาก็หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรแต่เขาจะชนะในตัวเริ่มต้นของทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูโตโยต้าตัวเริ่มต้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดาเขาแรงบิดจะไม่เท่าเกียร์ออโต้นะครับสำหรับโตโยต้าโตโยต้าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาสามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เรามาดูกันที่ด้านหน้านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่าเปิดสักหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นมานั่งให้ดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ด้านท้ายนะครับเบาะปรับไฟฟ้าถ้าจะเอาเบาะปรับไฟฟ้าในรุ่น MITSUBISHI TRITON ต้องเล่น จี ที Premium เท่านั้นนะครับ แต่รุ่น จี แอล เอส รุ่นนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ในตัว S Limited แล้วนะครับก็คือปรับได้แปดทิศทางส่วนผู้โดยสารปรับมือนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าตรงนี้นี่คือปรับขึ้นมาใหม่แล้วมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับปรับให้แล้วนะครับตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าทันสมัยขึ้นนะครับอ่า จะประมาณนี้ส่วนพวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับเดี๋ยวผมจะปรับไปดูนะครับขึ้นลงและเข้าออกนะครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับ อ่าขึ้นลงแล้วเข้าออกนะครับอ่านี่ครับเข้าออกขึ้นลงได้สี่ทิศทางนะครับดีเยี่ยมครับตัวนี้ บางรุ่นยังสองทิศทางอยู่นะครับจะให้ผมเอ่ยรุ่นนะครับมีหลายรุ่นยังสองทิศทางอยู่นะครับแต่รุ่นนี้ปรับได้สี่ทิศทางนะครับแต่ cruise control ยังไม่มีนะครับตัวนี้อ่ายังไม่มี Adaptive Control แต่ cruise control เขาใส่ให้แล้วนะครับฝั่งขวาเป็นเรื่อง cruise control นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นรับสายวางสายนะครับรุ่นนี้มี Adaptive Cruise Control มีสองรุ่นในประเทศไทยนะครับที่ผมเห็นนะครับมี Ford Ranger มาพร้อม Stop and Go นะครับและ Toyota Rocco นะครับ แต่ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะสำหรับ Toyota นะครับอ่านี่จะประมาณนี้นะครับสำหรับ cruise control ของสองรุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้เกียร์เป็นแบบหก speed นะครับหก speed ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้า สี่ ร้อยสามสิบนิวตันเมตรพร้อม wireless charger นะครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ wireless charge ครับ เกียร์ธรรมดาก็ให้นะครับ เกียร์ออโต้เขาก็ให้มานะครับ อ่า ตัวนี้ auto stop นะครับสำหรับหยุดรถนิ่งนะครับ มันจะตัดการทำงานชั่วขณะนะครับ เพื่อให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ และถ้าปล่อยคันเร่งปล่อยคลัตช์เครื่องก็จะมาติดอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แอร์เป็นแบบโซนเดียวนะครับ ยังไม่แยกอิสระซ้ายขวา แอร์ของ MITSUBISHI TRITON รุ่นนี้มีอยู่รุ่นเดียวนะครับ ที่แยกอิสระซ้ายขวานั่นก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นนะครับ จี ที Premium ขับเคลื่อนสี่ล้อเขาจะมีแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ อ่า หน้าจอเจ็ดนิ้วเหมือนกันหมดนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับสำหรับแอร์ของ อ่าสำหรับหน้าจอของ Mitsubishi รุ่นนี้ แต่ผมว่าหน้าจอเจ็ดนิ้วเนี่ย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นแล้วก็เป็นรุ่นเริ่มต้นทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ามี แปด นิ้วให้จะดีนะครับ Toyota แปด นิ้วนะครับ Isuzu ตัวท็อป เก้า นิ้วนะครับ ส่วน เอ็ม จี สิบ นิ้วนะครับ และ Ford Ranger ก็จะมี สิบจุดหนึ่ง นิ้ว และตัวท็อป สิบสอง นิ้วนะครับสำหรับหน้าจอของทั้งทุกรุ่นในประเทศไทยนะครับ เบรกมือครับ เบรกมือ เบรกมือเขาจะเป็นหน้ามืออยู่นะครับ ส่วนรุ่นที่มีเบรกมือไฟฟ้า ผมเห็นในรุ่น Ford Ranger นะครับที่มีนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ ช่องวางของตรงกลางนะครับ ช่องวางแก้วกาแฟนะครับ จะมีสองช่องมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงกลางก็จะเป็นนี่ครับค่อนข้างลึกนะครับท่านผู้ชม ไม่มี ยู เอส บี และ Power Outlet มาให้นะครับ แต่มันลึกมากนะครับท่านผู้ชมนะ ลึกจริง ๆ กระจกยังไม่ตัดแสงออโต้นะครับ กระจกครับ อ่า ตัวนี้ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะสำหรับตัวถังสีขาวนะครับ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับตัวถังสีดำนะครับ มีให้เลือกสองตัวสีนะครับสองตัวเลือกนะครับ ขาวกับดำเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ที่ใส่แว่นตา อ่า slope ลงนะครับ ก็จะไม่ตึงตังนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู อ่า ก็ผมชอบจังเลยครับ ตัวนี้ก็ที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่ของก็นี่ครับ มัน slope ลงมานะครับ มันไม่ตึงตังเหมือนมาเหมือนบางค่ายนะครับ บางค่ายก็จะตึงลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ slope ลงมาเลยนะครับ อ่า ผมชอบตรงนี้นี่แหละครับ แต่เขาจะไม่มีที่วางแก้วกาแฟตรงขอบนะครับ อ่า อีซูมีโตโยต้ามีนะครับ แต่มิซูรุ่นนี้ยังไม่มีนะครับ รุ่นนี้ก็ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ถ้าแอร์แบ็กรอบคันมีตัว จี ที Premium นะครับ จี ที Premium มีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Athlete หรือรุ่นปกตินะครับ ส่วนลำโพงรุ่นนี้ให้มาสี่ตัวนะครับ ไฟหน้ายังไม่ออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็แบบเป็นแบบหน่วงเวลาอยู่นะครับสำหรับรถ Mitsubishi S Limited รุ่นนี้นะครับ อ่า ย้ำราคาแรงบิดแรงม้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ตัวถังสีขาวนะครับ สีขาวมุกนะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ มิซูพับลิกนะครับ อ่า มิซูรี่พับลิกนะครับ สาขาปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปใต้คลิปนะครับว่ามิซูสาขาอะไรติดต่อใครได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ แต่เป็นเบอร์บริษัทศูนย์สองนะครับ ยังไม่ใช่เบอร์ส่วนตัวนะครับ ผมบอกไว้ก่อนครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ